แล้วมีที่อื่นไหมคะที่เขาแบบว่าเหมือนเอาไปเล่นกันหมายถึงว่าแบบเอาไปใช้รักษาโรคอะไรที่มันแบบ พูดง่ายๆที่แบบเหมือนเรายังหาทางรักษายากๆอยู่อย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีครับเยอรมันครับเยอรมันเนี่ยสร้างตัวเครื่องที่เป็นไม่ใช่แค่ red light มันมีสีอื่นด้วยที่ผมบอกเขาใช้หลักๆ5สีเลยก็คือสีน้ำเงินสีเขียว สีแดงนะครับสีขาวแล้วก็อินฟราเรด
ค่ะ
คือแสงแต่ละสีมันมีคุณสมบัติไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตัวแสง สีน้ำเงินเนี่ย ถ้าคุณชมเคยเห็นไอ้ที่มันเป็น UV lamp เนาะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันถูกไหม หน้าที่มันคือไปฆ่าเชื้อโรค นั้นถ้าเขาใส่เข้าไปในจุดไหนมันก็จะช่วยลดการอักเสบและฆ่าเชื้อโรค แสงสีเขียวเนี่ยช่วยในการสร้างไนตริกออกไซด์ทำให้ไนตริกออกไซด์ร่างกายเนี่ยมีมากขึ้นดังนั้นใครที่มีปัญหาเช่นความดันเนี่ยไนตริกออกไซด์มากขึ้นความดันอาจจะดีขึ้นได้อันนี้เขาก็มีการนำมาใช้ส่วนแสงสีแดงที่เราพูดถึงเนี่ยเรียกว่าเป็นพระเอกเลยเรื่องของ
อืม
anti aging นะครับเรื่องของชะลอวัยเรื่องของทำให้เซลล์มันมีพลังงานมากขึ้นส่วนแสงสีขาวเนี่ยแสงสีเหลืองเนี่ยเหมือนกับแสงแดดมันก็ไปกระตุ้นการสร้างวิตามินดีในร่างกาย
ค่ะ
นะครับส่วนอินฟราเรดเนี่ยสร้างเป็นเหมือนกับหมวกแล้วก็ใส่แสงอินฟราเรดกับแสงสีแดงเข้าไปก็จะมีตัวไดโอดอยู่ข้างใน
อืม
ทีเนี้ยไดโอดข้างในเนี่ยมันก็จะสามารถสร้างแสงที่มีความลึกประมาณ5เซนเนี่ยแสดงว่าอะไรเวลาเราใส่เข้าไปที่หัวเราเนี่ยมันเลยชั้นผิวหนังลงไปละ
ค่ะ ค่ะ
มันทะลุลงไปถึงชั้นกะโหลกลงไปที่สมอง
อืม
ดังนั้นเขาก็มาใช้กับคนไข้ที่มีปัญหาพวกอัลไซเมอร์พาร์กินสันเนาะหลงลืมซึมเศร้านะกลุ่มเขาชื่อว่ากลุ่มพวกนี้มันเป็นกลุ่มที่สมองมีการอักเสบ
อืม
พอได้แสงเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันไปกระตุ้น หรือว่าสมองมันฝ่อเนี่ยมันไปกระตุ้นทำให้เซลล์สมองมันมีการ เขาเรียกว่า regenerative มีการฟื้นตัวต้องบอกว่าเครื่องมือพวกนี้ในต่างประเทศในสหรัฐอเมริกา
อืม
ในฝั่งยุโรปโดยเฉพาะเยอรมนีเนี่ยเขาก็ทำงานกันอยู่แล้วก็ใช้กันอยู่ครับ